มาที่ดาวพฤหัสบดีค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนอันเป็นเรือนตนุของท่าน และอยู่ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืออยู่ประมาณ สี่ เดือนครึ่งนะคะ โดยภาพรวมสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมถุนคือท่านจะมีบุคลิกภาพโดดเด่น มีเสน่ห์ น่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพลัง มีความกระตือรือร้น ท่านมีความมั่นใจในตนเองสูง กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ สามารถโน้มน้าวและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และท่านก็มีโชคดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้า อยู่ในตระกูลที่มีฐานะดี มีความสมบูรณ์พูนสุข มีความโดดเด่นในการบริหารจัดการองค์กรหรือทีม และมองโลกในแง่ดี ร่าเริงแจ่มใส สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรกับทุกคนค่ะ